มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆ บ้านใครปลูกกระเจี๊ยบแล้วได้แบบนี้ <laughs> อันนี้กระเจี๊ยบที่บ้านนะคะ กระเจี๊ยบเขียว สูงค่ะ สูงสุดมือเลยนะคะนี่ เห็นไหม สูงมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สูงมากจริงๆนะคะ ที่บ้านใครได้แบบนี้มั่งคะ นี่นะคะ มันขึ้นอยู่กับอะไร น่าจะเป็นที่เรื่องของปุ๋ยหรือเปล่าเอ่ยเนาะ แล้วเขาก็งามมากเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย สูงนะคะ ก็สูงมากเลยเนี่ย สุดมือเลยนะคะ สุดมือเขายังสูงกว่าอีกนะคะ นี่ เราจะให้ชมเนี่ยกำลังกินนะคะ อันนี้คือเรากินเขาไม่ทันนะคะ เราก็เก็บไปกินไม่ทัน เขาก็จะเริ่มแก่ นี่ ก็จะไว้ทำพันธุ์นะคะ <laughs> แต่ก็สูงมากๆเลย นี่ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาชมกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ก็ไม่ได้ดูแลเลยนะคะ ปลูกไว้แล้วก็ไม่เคยที่ว่าจะมา ก็เก็บเขากินนี่แหละ เป็นเหมือนกันไหม ต้นเขาสูงมากอะ่ะ คือเราหว่านเมล็ด เราจะหว่านเมล็ดไปเลยเนาะ นี่ เราก็หว่านเมล็ดไว้อะเนาะ ก็ไม่ได้ขุดเป็นหลุมหรอก ก็ เป็นวิถีชาวบ้านเราอะเนาะ แล้วก็หว่านไว้ ปรากฏว่านี่แหละ เวลาเขาโตเขาโตมากๆเลย เขาโตสูงเลยค่ะ ทำเมนูอะไรดีคะทุกคน นี่ ต้นนี้อย่างเตี้ยนะ แต่ซุ้มนี้อ่ะสุดๆเลย สูง สูงเลยเนี่ยเห็นไหม <laughs> สูงมากเลย เขาโตเองนะคะ ก็ไม่ได้บำรุงอะไรเขามากมาย แกงส้มอร่อยมากเลยค่ะ แกงส้ม แล้วก็เอามาต้มจิ้มน้ำพริกเนี่ยนะคะ ก็กินดีมีประโยชน์นะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ เขาก็จะเป็น เมือกๆนะคะ แต่ว่า ก็มีวิธีการเนาะที่ว่าจะไม่ให้เขาเป็นเมือกก็คือทำในขณะที่น้ำเดือดจัดนะ เขาก็จะไม่เป็น หรือเพื่อนๆทำเมนูอะไรดีคะ สูงมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ กระเจี๊ยบเขียวค่ะ